เนี่ยโรงไฟฟ้าแม่เมาะ มีทั้งหมดกี่อันเนี่ยรับเลย
ที่มองไม่เห็นก็มี ข้างในเลย
มีงานอะไร เที่ยวแม่เมาะนะฮะ29 ถึง 1 29 พฤศจิกาถึง 1 ธันวาคม 2556
ครั้งที่11
เนี่ยงานแม่เมาะ ครั้งที่11
อาจเป็นเพราะมีหัวใจ ชีวิตเลยมี
นี่พอท็อป
ความเหงา
ขายของ
เธอเป็นเหมือนกันหรือเปล่า รู้สึกเหงาอย่างที่
เป็นงานชุมชน ทางเหนือ
ทุกวันต้องเดินเดียว
สมปาดสมปาด
ไม่มีใครไว้คอยสบตา ยามใด ใจเหนื่อยล้าเธอคน
ผมรถมาเลยรถมา
ใจไม่
จาก
นี้คือ
บริเวณงานแล้วนะครับเขาบอกมาแม่มอสถ้าไม่ได้เล่นสไลเดอร์เนี่ยมาไม่ถึงแน่นอน
ถูกต้องเหมือนกับมาลำปางไม่ได้นั่งรถม้าใช่ไหม
ใช่ครับ
มาจังหวัดลำปางก็ไม่ได้นั่งรถม้านะครับ
ครับผม ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆครับรอบบริเวณงานเลยนะครับวันนี้นะครับสามารถที่จะ
เดี๋ยวรถม้านี่พาไปไหนบ้างอะพาไปไหนบ้าง
ได้เลยนะฮะ
แค่นี้เองเหรอ
ระบำตำนานช้างผ้า
รถ85 ตัน
เป็นมนต์เสน่ห์ของแม่เมาะของเรานะครับ
ยักษ์ใหญ่
เคยมาดูการแสดงของน้องๆหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามาดูเมื่อไหร่ก็ชื่นชมเมื่อนั้นนะครับโดยเฉพาะศิลปะของที่แม่เมาะระบำตำนานช้างผ้านะเลยครับ
รถใหญ่ฮะ
นะครับก็คงจะมีข้อมูลข่าวสารจากจุดต่างๆส่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับเลยครับ
ครับผมประเดี๋ยวนี้อาจารย์ว่าเพิ่นว่า พาวิเลียนเกิดแล้วเนาะใครที่ใครสนใจที่ว่าพาวิเลียนเป็นยังไงนะครับอยู่ตังใดอยู่ตังหน้างานเลยพาวิเลียนนะฮะ
อย่างว่า
ก็แวะเวียนไปที่หน้างานได้เลยนะฮะ
โอ้
ใกล้ๆรถยักษ์นะครับ แถวพาวิเลียนนะครับ
นะครับแวะไปขอได้เลยนะ
ไปพอได้เลยนะครับ
ความสูง บ่ร้องเดียว2 เมตร
ยังมีงาน
2 เมตรกว่า
ตัวตองอาจารย์
จะเริ่มแล้ว
ตั้งพูดก็เริ่มแล้วนะฮะก็จะมีแถว
งาน มาวิ่ง
สวนเฉลิมพระเกียรติอยู่ตำบลพุ่นนะครับก็จะมีงานเหมือนกันนะครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายถ้าเราขอบคุณของเราเมตตาที่เลยครับผมมันก็จะมีเขาวงกตใครอยากทดลองไป ไปเดินแล้วจะหลงก็ที่เราไปที่เขาวงกตได้เนาะมีรถไม้ซ่า รถไม้ซ่ากู้ไทยว่ารถไม้ซ่าเนี่ย จัดมาที่แล้วเนาะ ครับปีหน้าเขาจะยิ่งใหญ่แห่
ใหญ่ขึ้นติ๊กๆนี่พอบอกตามฟังแล้วว่าใหญ่แล้วแบบนี้ใหญ่ ที่เฮาแต่บ่มีจ้ากันยัง
อ้าวแป๊บนึงนะครับรถ
ที่เขาบอกว่า
กำลังจะมาแล้ว
ครับคนไทยเราบอกว่าในจังหวัดไหนในที่นั้นมีความสุขนั่นเอง
ครับ
นะครับ
เพื่ออยู่พื้นที่เนาะแล้วคนทั่วประเทศของเราเนี่ยมีความสุขนะครับ
สามารถ
ความสุขของเรา
ไม่เรื่องสโลแกนว่าผลิต
วอ
แสงไฟฟ้าเพื่อคนไทยเนาะ
ไม่ว่ากฟผ
เนี่ย ไฟฟ้าไปประเทศไทยไฟฟ้าสว่าง นะครับแน่ๆนะครับทางประเทศ
หรือไม่เนาะ
มาจากโรงเรียนไหนครับเนี่ยมาจากโรงเรียนไหนครับ แม่ของพิทยา มาจาก
มาไก่เลยเนาะ มี มาไก่เลยเนาะที่
เด็กนักเรียนมารอขึ้นรถ
ว่าจะ
เรียนขึ้นรถ
นะครับ
ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาเรามี Wi-Fi ฟรีเลยนะอาจารย์ มีแกะ Wi-Fi ฟรีที่แกะนาเฮาเพราะฉะนั้นใครจะใช้ Wi-Fi นี่ใช้ได้เลยเนาะ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยเพราะว่านี่คือความสุขสบาย
นะ ได้ยินเสียงรถมาแล้วครับ
ไม่ได้แค่ไหน
เนี่ย
ครับขณะนี้นะครับในจุดที่น้องเบิร์ดได้ประชาสัมพันธ์ไปสักครู่หนึ่งนะครับข้างๆ รถยักษ์เลยไปทางโน้นนิดหนึ่งนะครับก็มีการแสดงนะครับ ความพร้อมนะครับแล้วก็ นะครับ น่าศึกษานะครับโดยเฉพาะน้องๆทาง นะครับแล้วก็ การ
อะไรนะ
นะครับ ประมาณ6 โมง นะครับมีเป็นอย่างที่เวทีใหญ่นะครับที่ใหญ่ ด้านหน้า นะครับ
เด็กนักเรียน รถรางรถราง
อันแรกออกเลยครับ ออกเลยพี่ออกเลย
ขณะนี้นะครับ เปิดการแข่งขันสไลเดอร์มหาสนุกนะครับที่ใกล้ๆกับศาลาโชว์วิวนั่นแหละนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ สวัสดีครับ ก็เป็น จุดชมวิวของเหมืองแม่เมาะนะครับ
จุดชมวิวเมืองแม่เมาะ
ล้างเนี่ย
เมืองแม่เมาะ นิดหน่อย
นั่นอันนี้พอไม่เนาะถ้ามันหมดหน้าเอา มาได้เนาะ
รอบต่อไปนี่11 โมง
ครึ่งชั่วโมง
ข้างในมีอะไรข้างใน
อันนี้จะเป็นขั้นตอนของเหมืองแร่ไฟฟ้าขั้นตอนแล้วก็จะมีเกมให้เล่นด้วยค่ะ
ครับ
ใช้เลยทีเดียวนะครับ
นี่ราชการมาจาก
โดยในปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีสะอาดสะอาด ไฟฟ้าได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยจากสิ่งแวดล้อม จากหน้าที่พบสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนที่วางถ่านหินในประเทศไทย
จะรบกวนช่วยทำแบบประเมินหลังจากชมนิทรรศการ
บอกนี้ก็
นี่คือเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดที่ใช้อยู่ในโรง
ตอนนี้มันไม่มีห้องเลยทุกอันนี่สะอาดหมดเลยใช่ไหม
สะอาดหมดแล้วครับ 99.99
ไม่ สมัยก่อนที่ว่าเขาเจ็บป่วยหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วครับ อาจารย์มากับคณะหรือเปล่าครับหรือว่ามาเที่ยวส่วนตัว
เอาผม ส่วนตัว
ต่อไปนี้โรงไฟฟ้าที่ จะสร้างใหม่ในอนาคตเนี่ยก็จะสะอาดกว่านี้ขึ้นไปอีก
แต่ชาวบ้านเขาไม่เชื่อ
เราก็ต้องทำควบคู่กับรัฐบาล เพราะนิวเคลียร์ก็ไม่เอา
บอกว่าถ้าการถ่านหินไม่เอาเมืองไทยมันจะเสียค่าไฟฟ้าสูงเลย
ใช่ ใช่ครับ ฝากพี่ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าตอนนี้เราเหลือก๊าซแค่60
แต่
ปี
คนไทยเรามัน
ใช
ไม่พูดให้เชื่อลำบากหน่อย
่ โหนี่พี่พูดแบบเข้าใจเลยนะ
ต้องพยายาม
ครับ
นานๆก็ พาเขาไปดูที่เมืองนอกที่ว่าสะอาดแค่ไหน
ใช่ครับ
พาไปดูแต่ไม่มีเงินพาไปดู
ตอนนี้มีพาไปดูอยู่ครับพวกกลุ่มนักวิชาการแล้วก็ครูบาอาจารย์
ไม่ว่าดู
จัดควบคู่กันไป เอาปอช่วยน้องถ่ายรูปหน่อย คือทุกโรงไฟฟ้าก็เหมือนกันพอเราได้ไอน้ำเราก็ไปปั่น ขดลวด
แต่เดี๋ยวก็เขียนใส่
แล้วไม่มีปากกา
ปากกามีเดี๋ยวเขียนได้
โอ้โห เมืองไทยว่าไปแล้วก็มีธรรมชาติมากมายที่นำมาเป็นพลังงานทางเลือกได้ตั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากสายลม แสงอาทิตย์ พลังงานน้ำตก แล้วในทะเลยังมีก๊าซธรรมชาติอีก แล้วทำไมต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเพิ่มอีกนะ พลังงานทางเลือกอื่นก็มีใช่ไหม จะอะไรซะอีกล่ะ ก็พลังงานจากธรรมชาติที่เราใช้อยู่ คิดว่ามีอย่างเหลือเฟือ จริงๆ แล้วเรามีพลังงานสำรองในโลก อย่างน้ำมันก็เหลือใช้เพียง 40 ปี ก๊าซธรรมชาติมีเหลือใช้เพียง 60 ปี ถ่านหินมีเหลือใช้ประมาณ 150 ปี ส่วนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเหลือใช้อีกแค่ 10 ปี เห็นอย่างนี้แล้วทำไมไม่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็ดีอยู่นะ แต่แสงอาทิตย์ขึ้นกับดินฟ้าอากาศ ผลิตไฟฟ้าไม่ต่อเนื่อง ที่สำคัญต้นทุนการผลิตสูงกว่าโรงไฟฟ้าทั่วไปถึง 3 เท่าตัว แล้วลมล่ะ ก็พยายามใช้อยู่ แต่ได้ไม่มาก ลมบ้านเราไม่แรงเหมือนยุโรป ผลิตไฟได้น้อย ต้นทุนค่าไฟก็แพงน้องๆแสงอาทิตย์เหมือนกัน นั่นพี่ๆเขาทำอะไรกันน่ะ ก็ดูแลตรวจสอบสายส่งกระแสไฟฟ้าไง แล้วนี่ต่อตัวเสียวจังยังกับเล่นกายกรรมน่ะ ก็นี่แหละ หน้าที่ของพวกพี่ๆการไฟฟ้าละที่ต้องคอยดูแลสายส่ง ให้มีสภาพใช้งานได้ตลอดเวลา มันอันตรายมากเลยนะ ใช่ เพราะพวกพี่ๆการไฟฟ้าเขาตระหนักถึงผลที่จะตามมา หากสายส่งเกิดชำรุดหรือเสียหายนะสิ ก็แค่ไฟดับ มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ ลองคิดดูนะ ถ้าโรงพยาบาลกำลังผ่าตัด โรงงานกำลังผลิตสินค้า แม่กำลังรีดผ้าอยู่ ทุกอย่างต้องหยุดหมดเลย จริงด้วยเนาะ ดีละ โตขึ้นเราจะเก่งอย่างพวกพี่เขาบ้าง ใช่ว่าใครจะขึ้นไปทำงานแบบนี้ได้ง่าย ๆ เขาต้องฝึกให้มีความรู้ความชำนาญด้วย เรียกว่าเป็นความสามารถเฉพาะหน่วย จริงเหรอ จริงสิ นี่เป็นแค่บางส่วนในภารกิจของกฟผ.เท่านั้น ที่สำคัญก็คือ ต้องทำให้มีไฟฟ้าใช้อย่างมั่นคงและเพียงพอ ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยใช้ไฟฟ้ากันเยอะจริงๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วย แบบนี้แหละกฟผ.จึงต้องมีโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นให้เพียงพอกับการใช้ไฟฟ้าของคนไทย แล้วที่มีอยู่ล่ะ ก็ยังคงใช้อยู่ แต่บางโรงก็หมดอายุการใช้งาน อ๋อเหรอ แต่โรงไฟฟ้าที่จะสร้างใหม่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหิน เห็นเขาบอกว่ามันจะมีเถ้าฝุ่นควันที่เป็นมลพิษนี่ ใช่ นั่นไง แล้วยังจะสร้างอีก ก็ถ่านหินยังมีให้ใช้ได้อีกตั้ง150 ปี พวกพี่ๆกฟผ.เขามองการไกล ส่วนเรื่องมลพิษ ทางกฟผ.เขาสามารถควบคุมและกำจัดได้ด้วยเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด และได้ผลดีด้วย อย่างที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนี่ไง ซึ่งประเทศต่างๆ ก็ใช้เทคโนโลยีนี้กับโรงไฟฟ้าถ่านหิน และก็ได้รับผลดีอีกด้วย เข้าใจแล้วว่าเราจำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าให้เพียงพอ เพื่อทุกการพัฒนาและเพื่อชีวิตใหม่ที่เพิ่มขึ้น กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สวัสดีพร้อมกันนับ1 2 3สวัสดีค่ะน้องๆจากโรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนชุมชนบ้านร้องนะคะ ตอนนี้กำลังล้อมรอบอยู่รู้ไหมว่าอะไรอยู่ตรงกลาง ใครรู้ยกมือหน่อยค่ะ ถ่านหินเขาไว้ทำอะไรลูก ผลิตไฟฟ้ารู้เยอะกว่าพี่อีกอะ <laughs> กะจะเฉลยอยู่แล้วเชียว เป็นถ่านหินนะคะ เป็นถ่านหินจริง ๆ เลยนะ แล้วก็เอาไปผลิตไฟฟ้าได้จริง ๆ ขุดได้ที่นี่เลย แม่มอจังหวัดลำปางเนาะ เนี่ยอันนี้ตัวจริง เห็นไหมเอาล่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพีวิลเลียนนะคะ ให้ทายว่าคนนี้ชื่ออะไร
นะครับที่แวะมาทักทายกันในความสนานนะครับก็ขอต้อนรับนักท่องเที่ยว นะครับของกฟผ.ของเรานะครับ มาพบท่องเที่ยว นะครับกับบรรยากาศแห่งความสุข
อันนี้ สองแผ่นไม่เอาแล้วครับ